สวัสดีค่ะ ชุดสรุปตัวเลขรวมนะคะของหวยลาวงวดวันที่ 22 เมษายน 2564 นะคะ หายกันไป 1 อาทิตย์สำหรับช่วงหยุดสงกรานต์นะคะเราก็กลับมาอีกทีงวดของวันที่ 19 แต่ว่างวดของวันที่ 19 เรารวบมาจากงวดของวันที่ 10 12 นะคะ ที่งดออกอากาศไปแล้วก็ 10 อะไรอีกอะ14 ที่เป็นช่วงสงกรานต์นะคะ แล้วก็รวบมาอีกทีคือวันที่ 19 ก็เลยทำให้รู้สึกว่าหายไปนานมากนะคะ แล้วก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วย เพราะว่าเราเพิ่งทราบว่าวันที่ 12 อ่ะเพิ่งรู้ตอนบ่ายๆเลยว่าเขาไม่ถ่ายทอดงดออกอากาศ งดออกรางวัลนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ไม่ได้ลบคลิปออกนะคะ แล้วก็อัปเดตมาเป็นของวันที่ 19 แทนนะ เพราะว่าใช้พื้นฐานตัวเลขเดียวกันนะคะ กลับมาที่งวดวันที่ 19 นะคะ ความผิดปกติก็คือเลข 3 กลับมาอีกแล้ว ผลก็คือว่า 3 3 2 3 1 นะคะ เอาตรงไหนดี ผลก็คือ 3 3 2 3 1 อันนี้คือผลนะคะ ก็จะมีเลข 3 2 ตัว 3 3 ตัวเลยนะ ไม่นับตัวนี้ก็คือมี 3 2 ตัวแล้วก็ 2 3 1 เป็นเลขเกือบเรียงนะคะ หรือไม่ก็อันนี้เป็น 3 2 3 ก็คือเลขหาม เพราะฉะนั้นแนวทางแบบนี้เนี่ยของหวยลาวเนี่ยน่ากลัวมาก เพราะว่าเราพูดเลยเพราะว่าดูจากการสนใจในการดูตัวเลขอ่ะของทางช่องเรานะคะ จะเน้นการคำนวณเป็นหลักเนาะก็คือจะใช้การคำนวณจากสูตรย้อนหลัง แต่ว่าของหวยลาวเนี่ยในช่วงปีนี้เลย 64 เนี่ย เป็นเลขเบิ้ล เลขหาม เลขตองนะคะ แล้วก็เลขเรียง มีอยู่ไม่กี่อย่าง แล้วก็เป็นเลขเดิมๆนะคะ เลข 7 เลข 1 เลข 5 นะคะ มีช่วงหนึ่งเป็นเลข 3 ก็หายไปละ 3 หายไปละ อันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าถ้าตอนนี้ใครที่จะยังยึดแนวทางของเลขคำนวณนะคะ เราบอกให้ลองเบา <laughs> เบาลงนะ แต่เราก็ยังคงยึดแนวทางของเลขคำนวณอยู่ เพราะว่าจริงๆอ่ะถึงแม้ว่าคนที่ติดตามช่องเราบ่อยๆเนาะจะรู้เลยว่าเลขคำนวณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแม่นนะคะ แต่ในช่วงปีนี้คือยากมากจริงๆ เราพูดเลยเหมือนเขาเอาคืนอ่ะ มีความรู้สึกแบบนั้น เบิ้ลบ่อย เบิ้ลเก่ง ตองเก่ง เรียงเก่งนะ เคยทำให้แบบรู้สึกว่าอ่ะเราก็ยังคงคำนวณตัวเลขต่อ แต่ว่าอยากจะให้ลองเบาๆลงแล้วกันนะคะ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเราก็เข้าใจ เพราะว่าจากยอดวิวอะไรเงี้ยเรารู้เลย เพราะว่าคนอ่ะจะเริ่มถอดใจออกไปเยอะมากนะคะ เพราะว่าคำนวณเนี่ยสู้ไม่ได้เท่าล็อกอะเราพูดตรงเลขเหมือนเลขเขาวางมาแล้วนะ ของเราก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ในรอบนี้นะต้องแจ้งก่อนตัวเลขที่จะลงให้เรากลับมาใช้แนวทางตัวเลขที่ไม่ใช่เลขเด่นนะคะ เป็นเลขที่มาน้อย นั่นก็หมายความว่าจะไม่ใช่เลขอันดับ 5 แรกนะคะ ก็จะเป็นอันดับกลางถึงเลขกลุ่มท้ายๆนะคะ เพราะว่าแนวทางที่เรากลับมาใช้แบบเดิมก็คือมองว่าเลขไม่เด่นมักจะมานะคะ เอาตัวเลขก่อน พูดเยอะไปแล้วนะคะ ชุดนี้ 5 9 2 6 0 นะคะ 0เราไม่เห็นมานานมากนะเอาจริงๆเกือบ 20 งวดแล้วไหม ถ้าเกิดใครมีสถิตินะคะ ลองย้อนดูย้อนหลังนะ 0หายไปนานมากนะคะ มีครั้งหนึ่งที่เราบอกว่า 4 หายไป เราก็โผล่มาให้ชื่นชม 1 งวดนะคะ แล้วก็หายไปอีก แต่0เนี่ยไม่มาเลยนะ แต่รอบนี้คำนวณแล้ว 0 อยู่ในกลุ่มของเลขมาไม่เด่นหรือเลขมาน้อยนะคะ ก็คือได้เลข0ออกมา ตัวที่เราจะลงให้นะคะ จับชุดเต็มไปก่อน ก็คือเลข 5 9 6 9 นะคะ แล้วก็เดี๋ยว อันนี้ 65 แล้วเดี๋ยวค่อยมาคัดตัวเลขกันนะคะ เข้าใจแหละว่าตัวเลขมันช่วงนี้ออกยากจริงๆเลย เข้า2ตัวยังลำบากนะ เราถึงบอกว่าใครที่ติดตามอยู่ก็ลองดูทิศทางอยู่ เผื่อเขาจะกลับมาอยู่ในเลขของกลุ่มปกติบ้าง อ่ะ ได้แล้ว2ตัว มาดูชุด3ตัวบ้างนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครยังเชื่อว่าเฮ้ยศูนย์ไม่มานะ รอบนี้ไม่น่ามาก็ลองเลี่ยงไม่ใช้ศูนย์มันก็จะเหลือตัวเลขแค่เพียง4ตัวนะ มันไม่มานานมากจริงๆนะ เดี๋ยวเราวันหลังเดี๋ยวเราว่างๆจะเอาสถิติย้อนหลังดีกว่าเนาะว่า เลขช่วงไหนเลขอะไรมาเยอะนะคะ เอามาสรุปวิเคราะห์รวมกันดีกว่า อย่างรอบนี้นะคะ รอบนี้เลขที่ไอ้ตรงกลางเนี่ยไม่ได้มีความหมายอะไรพิเศษนะคะ ในรอบนี้5 ไม่ 5เนี่ยถือว่าเด่นที่สุดในบรรดา5ตัวนี้แล้วกันนะ เอาแค่นี้พอ แต่ที่เหลือก็คือเป็นเลขที่ไม่ใช่เลขเด่นในงวดที่เราคำนวณได้นะคะ เป็นเลขกลุ่มมากลางแล้วก็มาน้อย 0 ถ้าใครไม่ชอบ คิดว่าไม่น่ามา เพราะมันไม่มาหลายงวดมาก งวดนี้ก็น่าจะไม่มาอีกนะคะ ก็ตัด0ออก พอตัด0ออกปุ๊บ มันจะเหลือตัวเลขแค่เพียง6ชุด 1 2 3 4 5 6 นะคะ ก็คือจะเป็นชุดนี้ และถ้าเกิดใครที่บอกว่าไม่อยากได้5เลย ไม่อยากได้5เลย ก็เอาชุดที่มันไม่มี5 ก็คือ 6 9 9 2 6 2 ก็จะเหลือเพียง3ชุดเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าไม่สนในเมื่อจับเลขมาแล้วก็ชอบ0ก็ให้จัด0ลงไปด้วย ตัวเลขที่เป็น 3 ตัวนะคะ ก็จะมีชุดนี้ 952 นะคะ แล้วก็ 692 ชุดนี้เป็น 692 ก็ได้นะ หรือ 962 ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือชุดนี้แหละ ส่วนตัวเลขที่ 4 ตัวนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ไม่มี 0 ก็คือ 6952 ชุดนี้จะเป็นชุดที่ไม่มี 5 ก็คือ 0692 นะคะ สั้นๆประมาณนี้ แนวทางเนาะ เราบอกแล้วว่าช่วงนี้เราทำใจลำบากจริงๆนะ เพราะว่า มันไม่ไปเต็มไปตามสูตรเลย สูตรในมือที่เรามีนะคะ ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ หลุด เราบอกตรงๆเลยหลุด แล้วก็มีน้อยมากเป็นที่จะเป็นสูตรเดินยาวนะคะ เต็มที่ก็คือ 7 งวด พองวดที่ 8 ปุ๊บหลุดเลยนะ จากเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยมียาวถึง 13 งวดด้วยซ้ำนะ แล้วมีหลายสูตรมาก ตอนนี้สูตรที่เป็นสูตรเดินระยะ 7 งวดเนี่ยมีอยู่ประมาณ 3 สูตรเท่านั้นเองนะ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเดินต่อไปอีกก็น่าจะใกล้หลุดแล้วนะ เพราะถ้าเกิดแนวทางหวยยังออกเป็นแนวนี้อยู่นะ เลขตองเลขหาม ก็ ถ้าใครแบบอยากติดไว้ก็ติดไปเลยรูด0ถึง99นะคะ อันนั้นแน่นอนน่าจะได้เนี่ยนะ งวดเป็นงวดก็ยังดีนะคะ ก็สำหรับในช่วงนี้นะคะ โควิดกลับมาระบาดอีกแล้ว แล้วก็ฝนตกด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ปลอดโรคทุกคนเลย ไม่อยากให้มีซีซั่น4นะคะ มีซีซั่น3แล้วก็คงจะพอแล้วเนาะสำหรับโควิดในประเทศไทย สำหรับในคลิปนี้นะคะ ขอสวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ